นายกรัฐมนตรีเยือนศรีลังกา 3-4 กุมภาพันธ์นี้นะครับพร้อมกับเป็นพยานลงนาม FTA เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันไทย นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็เปิดเผยว่า นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะ มีกำหนดการเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 3-4 กุมภาพันธ์นี้ ตามคำเชิญของนายรานิลวิกรมสิงเห ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา เพื่อเป็นแขกเกียรติยศในโอกาสวันเอกราช สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาครั้งที่ 76 และร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังกา โดยในระหว่างการเยือนครั้งนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีก็มีกำหนดการสำคัญในการพบหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีศรีลังกาครับแล้วก็ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังกาครับ
รวมถึงนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะเข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองวันประกาศเอกราช สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาครั้งที่ 76 ในฐานะแขกเกียรติยศ การเยือนศรีลังกาในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสในการส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างไทยกับศรีลังกาให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะด้านของเศรษฐกิจนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จะลงนามในความตกลงการค้าเสรีไทยศรีลังการ่วมกัน ก็จะถือเป็นความตกลงทางด้านการค้าเสรีฉบับที่ 15 ของไทย และเป็นความตกลงทางการค้าเสรีฉบับแรกที่ลงนามในรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินอีกด้วยครับ